โอเคนะก็ขอกราบสวัสดีพ่อ แม่พี่น้องชาวไทยกันทุกท่านนะครับแม่งผิดตรงนี้ตลอดนะครับผมนะก็นะ วันนี้เป็นข่าวดีสำหรับผมนะครับเป็นข่าวดีสำหรับท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ ก็หลังจาก วันนี้เป็นต้นไปครับถึง วันถึง สงกรานต์นะผมถึงสงกรานต์เลยนะเอาละกันนะถึงสงกรานต์นะรับโปรโมท channel ฟรีครับแค่กด ติดตามผมก็ได้ครับไม่เป็นห่วงไม่ต้อง90ทง92ครับผมก็แค่ติดตามผมครับได้แน่นอนนะผม นะฮะก็นะครับแค่กดติดตามผมครับเป็นข่าวดีครับตั้งแต่วันนี้ครับตั้งแต่วันนี้ วันอาทิตย์ครับถึงสงกรานต์นะครับรับทำโปรโมท channel ฟรีนะฮะใครสนใจก็เม้นใต้ล่างคลิป เม้นใต้ล่างคลิปได้นะครับหรืออยากจะให้ผมทำอะไรก็บอกได้นะครับก็ <coughs> โอ้ยรับทำโปรโมท channel นะ ผมตั้งแต่วันนี้นะครับถึงสงกรานต์เลยนะครับก็สนใจเม้นได้ครับผมก็ใครที่ชอบผมก็ใครที่ชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับชอบมากๆกดแชร์นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะฮะ